ขอกราบสวัสดี FC นาคีพารวยทุกท่านค่ะมื้อนี้พา FC มาตามเจ้วอนะคะงวดที่แล้วเพิ่นถืกหลายเนาะค่ะเนาะงวดนี้ก็สิได้ตามต่องวดเจ้วอนะคะ เพิ่นได้เลขเด็ดมานะคะ พี่น้องป้องปายเขามาแล้วก็ลืมให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นาคีพารวยนะคะสวัสดีค่
มือโปมืออะไร สวัสดี
ครับสวัสดี
ะ
ค่ะ
ครับ
สวัสดี
อ่
เจ๊ครับ
ค่ะ
า
สวัสดีปีใหม่ค่ะเจ้วอ
จ้า
ผมยินเขาซากันเบิดบ้านว่าอันโอ้ยถือเลขหลายหันแหล้วงวดที่แล้ว
ว่าจังไดคือว่าจั่งใด จ้า
ถึงเลขจนได้ซื้อโทรศัพท์เนาะ
เรียก
อ๋อมีเบอร์แล้ว
<laughs> โทรศัพท์จ้ะ
เอ้
ทีนี่
อืม
ย
มีเบอร์โทรศัพท์แล้ว
ถึงเลขจนได้ซื้อโทรศัพท์เนาะโอ้ถูกหลาย
เออ หมู่เขาก็มาให้ผู้ละ200 300เขาก็ไปทำบุญแล้ว
โอ้ครับครับ
เฮามื้อนี้เพิ่นสั่งปลาแดกบัดนี้เฮาซื้อปลาไว้แล้วปลาแดกตำบักหุ่งนี่
อืม ค่ะที่เอาไปใส่ค่ะไปเดี๋ยว
เอาไปให้เพิ่น
ไปวัดบ่
ไปวัด
อ๋อค่ะเป็นจังไดค่ะ อันงวดนี้ฝันดีบ่ค่ะตั้งแต่อัน
แต่มานี่ติ
ต่องวดมานี่ค่ะ
ฝันดีดีฝันว่าได้กินลาบงัวกับอันตำรวจมันยิงเฮา
หืม
ไปหมอไปสกันยำยิง
ไปกินลาบงัวอยู่ไสค่ะ
ลาบงัวเขาทอดแล้วได้กินน้ำเขากินกับเขานะได้กินอยู่
อืมเขาเอามาสู่กินว่าซั่นเถาะ
นั่นล่ะ เอามาสู้กินทอดกินทอดเอามาสู้กินเมื่อคืนก็ฝันดีได้หมอก๋วยเตี๋ยวได้มันเจียวเขามาแจกให้ว่าซั่นเปีย
อืมอืมสิบ่เลขเข้าบักอย่างจังบ่งวดนี้เนาะ
เขาแล้ว เขาแล้ว
เข้าแล้ว
สวงบัตรแล้ว
งวดนี้ฟ้อนแล้วไปค่ะนี่งวดนี้
ฟ้อนยังค่ะ บ่ได้ฟ้อนบ่มีผู้ฟ้อนบ่มีผู้มาฟ้อนก็บ่ฟ้อนแล้ว
<laughs> ท่านฟ้อน โอ้
อยู่ผู้เดียว
บ่มีผู้มาเพลงให้ฟ้อน
อืม
บาดนี้อันคือว่าฝันดีมาตลอด
ฝันดีมาตลอดว่า
ในงวดนี้ แสดงว่าอัน
ฝันดีมาตลอดมันเข้ามาโลดแหม
เจ้วอไปสร้างวัดบ่ค่ะตอนนี้
จ้าไปสร้างวัด
สร้างวัดทางใดค่ะ
โพ้นอำเภอศรีธาตุพุ่นไกลๆ 60 กิโล
ป๊าด
ถามหาว่าซั่นญาติบ่เห็นเพิ่นหลายถามผู้นั้นเนี่ยถามแต่กูแก้วไปพุ่นฮอดกลุ่มเขาอำเภอปานกลุ่มเขาอำเภอศรีธาตุว่าเพิ่นไปพุ่นไม่6
อืม
กิโลนำไป ถามสามเจ้าสี่เจ้ายังบ่เห็นเพิ่นหลาย เข้าไปในมันเพิ่นว่าไปที่ป่าอยู่แม่มพาไปดอกให้หน่อยมันเด้อ ทางอัน
อืมพระธุดงค์บ่ค่ะ
พระธุดงค์ที่เขาคาบเดียวสันเขาคาบเดียว
อืมเจ้วอได้นำไปเฮ็ดบุญนำเพิ่น
โอ้เจ๊วอไปสร้างวัดอยู่นั่น อ
จ้าสิไปือีกไปสร้าง
ม
ก็เลยมีโชคมีลาภดี
อีก มีโชคมีลาภอีก
โอ้ตั้งแต่ไปเฮ็ดนำเพิ่นนี่ได้โชคตลอด
โอ้ยแต่ตัวเฮาเฮ็ดนำ
อืมเอาบุญแลกบุญตัวนี้
เพิ่นนั่นแหละเอาบุญพอแล้วเงินเฮาไหลมาเทมาล่ะ
บ่
โอ้เป็นตาไปนำเลยค่ะ
จะว่าเงินเฮาเบิกค่าเฮียจะว่าเบิดเฮาเฮ็ดนำพระหลายอ่ะ
อืม
แต่ตัวอื่นว่าให้เฮาอย่าไปเฮ็ดนำพระเด้อเสีย
<laughs>
ให้เสียให้เสียหน้าเฮาบ่เสียดิเพิ่นเว้าหยัง
ครับ
อืม
นำเฮา
ค่ะ
ครับผม
เอาแต่จิตใจเฮาว่าเราคือดีแท้เราพาไปนั่นไปนี่เราก็ไปเบิดรับใช้เพิ่นเบิดนะเพิ่นเลยฮักเฮาเพิ่น
ค่ะ
ครับผม
มานี่เฮาบ่เปรียงหยังเราเอาแต่เป๊ปซี่ให้เพิ่นสันขวดเดียวนิมนต์ให้เพิ่นสัน ตำบักหุ่งให้ โยมกินกับเพิ่นกับเมียแต่งปลาแดกปลาร้าไปแล้วเพิ่นเลยบอกเลขพร้อม
อืม
บอกเลขเฮาแล้ว
โอ้เพิ่นมาอยู่อันบ้านม่วงนี่บ่ค่ะ
ว่าไปอยู่วัดปัญญางแต่วัดย่างแต่วัดปัญญางดังๆพุ่นนาย
โอ้บ้านบ้านย่างแต่กี้ โอ
อืม
งามพุ่นวัดเพิ่นหนีเราเลยเหงาบ่มีไผ
้ อื
ครับ
แต่กี้ว่าปั่น
ม
งานถูกสิเมียงตัว
นัว
ปาโตอันเจ้วอเลยติดตามบัดนี้อันมีโอกาสสิไปมื้อใดก็เอิ้นแหน่เด้อเจ้วออัน
อืม อืม จ้าสันมีเราเสียกไปแม่มซุมื้อล่ะเนี่ยเพราะว่าคิดฮอดเพิ่นใจสิขาด
ไปบ่วันนี้ผมจะพาไป
อยากไปอยู่
ไปไหนเฮาสิไปทางพุ่น
ไปว่าได้เพิ่นว่ามื้อนั้นว่า
อืม เอามื้ออื่นเนาะเจ้วอเนาะ
โควิดโควิดมาอย่าฟ้าวนั่นเด้ออย่าฟ้าวนั่นเด้อ
โอ
อย่าฟ้าวมาใกล้เพิ่นนั่นนะพี่
้ เพิ่นย้าน
มันย้านเพิ่นแล้วเขาปิดไฟเพิ่น
เพิ่นย้านโควิดอืมเพิ่น
โอ๊ย คันไปมื้ออื่นข้อยก็บ่ได้เอาเงินให้เพิ่นแล้วข้อยเอาให้เพิ่นแล้ว
อืม
อืม
ถ้าเดี๋ยวงวดหน้าเพิ่นแล้วงวดเพิ่นว่าเพิ่นจะไป
อืม อืม บัดนี้อัน ฝันดีมาตลอด
ฝันดีมาแต่ ข้อย
ตำรวจมายิงเจ้วอเลยบ่ค่ะ
โอ้ยข้อยซื้อแล้วข้อยไปซื้อแล้วข้อยเลยฝันดีงวดก่อนข้อยบ่ฝันบ่หยัง
อืมซื้อแล้ว
ได้ ว่างวดนี้ข้อยฝันข้อยเลยค่าทุ่มเบิดเป็นบ้า2,000แล้วข้อยได้แสนแล้วเพราะว่าข้อยได้เงินแสนแล้วข้อยสิไปทำบุญนำเพิ่นข้อยหวังซี้
ว้าโธ่ โอ้
ข้อยไปเห็นนั่น
ได้เงินแสนสิไปทำบุญ
เห็น พระเห็นวัดเพิ่นน้อยๆว่าข้อยนี่น้ำตาตกนะ
อ
มันน้อยืๆมันคือจั่งเถียงนาเฮาน้อยๆจั่งซี้ล่ะเฮ็ดจั่งซี้เอากระเบื้องปูจั่งซี้เพิ่นก็ห้องน้ำห้องส้วมเพิ่นอยู่ผู้เดียว
ม ค่ะ โอ
หม้อง้ เมรุก็บ่มีหม้องนั่งซุมคือวัดปัญญางดิยามคนตายหาหม้องนั่งก็บ่มีดิ
อืม
เป็นวัดป่าเลยบ่ค่ะ
เป็นย้านแม่น ปูนำพื้นวัด
ครับ
โอ้บ่ทันเจริญปานนั้นเลย
บ่เจริญแต่ก่อนเพิ่นอยู่กลุ่มเขาแล้วเพิ่นไปย้ายไปอยู่ส่วนตัวแล้วนายเพิ่นบ่
ครับ
อืม
มักอยู่กับหมู่คันอยู่กับหมู่สิว่าให้ญาติวัดผู้นั้นผู้นี้นะเพิ่นเอาของเพิ่นเอง เพิ่นก็หา
อืมเพิ่นไปตั้งใหม่แม่นบ่ค่ะเนี่ย
เพิ่นตั้งใหม่เพิ่นหาความนั่นเพิ่นสร้างเองมันไหลมาเทมาบัดนี้
อ
ครับผม
ล่ะเงินืเขาไหลๆมา
มบารมีเพิ่นคักเนาะสิได้ตั้งแต่เจ้วอไป ไปค้ำชูเพิ่นนี่โชคดีตลอด
โอ๊ย กว่าข้อยสิรู้จักอันนี้ ข้อยก็กับเพิ่นห่างกันไปจักหน่อยหนึ่งโทรศัพท์มัน
โทรศัพท์ไม่มี
มันพังเนาะ
หายมันหายมันหาย
ครับ
อืม
เพิ่นเลยโทรมาหาอีกวนอีกวนเลยถูก40,000เพิ่นเลยลัดร้อยมาหั่น มาหาอีกวนมาสไปข้อยนี่แบบข้อยบ่รู้จักไอ้ปีแล้วว่าเพิ่นมาให้มันยางตัว
อืม อื
อ๋อข้อยก็เสียใจไปแล้วเดี๋ยวข้อยเลยมาหาข้อยอีกวนได้ 40,000งวดบางหันได้20,000ว่าบ่มัก
ม ค่ะ เจ้วอได้จักบาทงวดบ่หั้น
อืม
ข้อยได้7,000หนึ่งเพราะว่าข้
โอ้
อยซื้อแล้วข้อยบ่ข้อยไป
ย
มานอนนำข้อยบ่ฝันนั่นฝันนี่ข้อยบ่กล้าทุ่ม
ได้
อืม
งวด
ประกาศทุ่มบ่ฝัน
งวดนี้ข้อยก็อิ่มบ่เป็นเลยบัดนี้
แต่นี่งวดนี้ฝันดี
ฝันดีดีซุคืน
ปาดบ่ทุ่มสุดโต
เอามาใส่ผู้เดียวเขาทุ่มสุดตัวนี่ข้อยเพราะว่าข้อยได้ทุนสำรองแล้ว
โอ้มีทุนกระสุนมีกระสุนแล้ว
ข้อยมีทุนแล้ว มีกระสุนแล้วข้อยสิไปเฮ็ดแล้วข้อยสิซื้อ ให้เพิ่นพร้อมถือให้เพิ่นพร้อมนะ
โอ้ยสมัยอยากรู้ตัวเลขแท้เนาะเจ้วอบัดนี้
ข้อยหวังจั่งซั้นล่ะ ตัวแรกติเอาตัวแรกสิบอก
ตัวใดค่ะบัดนี้ เสี่ยงไว้
อันตัวใดติ
ค่ะ
บอกติ
ค่ะ
724
สามตัว
จ้า
งวดน่ะหนูก็ซื้อได้งวดก่อนนี่ 724
มาได้ หนัก24นาง
หัก 24ป๊าด
นักสอง
แต่
วัน
47เพิ่นเขียนไว้ใต้ก็มีแล้วนาง47วิหารไหนเนี่ยลง 47ไว้เนี่ย
นะ 47
47ให้คนสำรองนะ
โอ้ให้
47 สำรอง
ตัดซื้อในนี้เอา
อยู่ในหันละอยู่ในหันละจักตัวใด
โอ้มันตัวเดียวกันตัวนี้ 72
แต่ว่าตัวหนักเพิ่นว่าตัวหนัก24เลยนาง โอ้ยข่อยมักจังซี่ล่ะข่อยมักจิตใจเจ้าไปทำบุญข่อยจะมัก
อืม
แม่น
ถือเนาะ เจ้าพาข่อยไปเด้อ
อืม
อืม
โอ้ย
ค่ะ ก็คือว่าอันงวดนี้ก็724แต่ว่าตรงกับเบิกทรัพย์ว่าเป็นวันเกิดวันที่24นี่ค่ะ เจ้วอว่าสิซื้ออยู่ค่ะ
นั่นล่ะ เออ
หันบ่ทันได้เห็นลอตเตอรี่อยู่
ซื้อเอาโลด หาซื้อเขาขายมาขายมื้อนี้แล้วเขามื้อนี้เขามาขาย
2442 เป็นวันเกิดพอดี
มันเกิดมันเกี่ยว
ฝันว่าตำรวจยิง
จ้าไปอยู่วัด
เจ้วออายุจักปีนี่
โอ้ย72แล้ว
เพิ่นยิงเจ้วอเลย
ก็ในนี้เนี่ยมีเลย
โอ้มีอยู่ในนี่เลยค่ะ
น้ำมันอยู่ในหันตัว
724ครับตัดเอา
พอกระถือตัว มันเข้าแล้ว
จับยกเลย
อืม
มันเข้าแล้วว่า72ปีเกือบปีขานมันค่าเดือน4นี่
ค่ะ อืม
พ. ศ. 93นี่
อืม
724
เบอร์โทรมีแล้วใช่ไหมครับ
ใช่โทรมาแล้วซื้อมาแล้วแต่เพิ่นมาเลยซื้อไปซื้อโทรศัพท์
อืม
<laughs>
เพิ่นมาบอกก็เลยไปซื้อโทรศัพท์มาติดต่อกันบ่ได้
ถือเลขเลยบ่หันนี่มันว่าซื้อเลย
จ้า เขาได้ดวงแล้วเขาไปเฮียนปานนี้ก็ได้จกสลากก็ได้500หมู่ได้บุละ 100เฮาก็ได้ 500
โอ้
ดวงกำลังเข้าตัวนี้เจ้วอ
ดวงกำลังเข้า
เลขก็มาถือพร้อม
โอ
งว้ดก็สิเข้าหลายนาย
ครับ
อืม
เขาเราพาเฮาไปทำบุญเลยเด้อ
ครับ
ค่ะ
ขี่รถไปเฮาสิซื้อบักฮุ่งบักพริกบักเขียไปเพิ่นเอาเงินให้เพิ่นพร้อมที่วัดธาตุเพิ่นน่ะบุญเพิ่นน่ะ
ไป วัดปานบ่ค่ะ
วัดป่าเป็นป่าผีพะหลอก
โอ
เป็นเมมอ้ยู่หันพะหลออยู่
ยให้ถือกนำเลยเด้อเจ้วอ
จ้ะเป็นหนทาง หินแห่เข้าไปในจังหันสมกคาว่าหนึ่ง
อืม
กิโลหนึ่ง
กิโลหนึ่ง
มันไปทางลาดยางนี่ไปทางหินแห่เขาได้ป่า
ปลาสาปลาผีหลอกบ่
ปราสาทพระพี่หลอปลาได้น้อยนั่น
อืม
ไปอ่ะ
เจ้วอไปจังไดค่ะสุเตีย
โอ้ยบ่เคยไปยักเทียเดาไป
เอารถไฟไป
ถามไปเอารถอันตุโหลนี่นายตุโหลข้างเฮียนเนี่ย
โอ้ไปนำเขา
เพิ่นถือแล้วเพิ่นมาว่าเฮาเพิ่นถือเพิ่นเล่นเป็นรถพาเฮาไปทานน้ำบุญนั่นเข้าใจบ่สันเพิ่นบ่ถือเพิ่นบ่พาเฮาไปดอก
โอ้
เพิ่นเลยเพิ่นไปเพิ่น
<laughs> ทำไม มันบ่มีน้ำมันเติม
บ่
เอาไม่มีน้ำมัน
เด้อค่ะ
มีน้ำมัน
เติมครับ
ถ้าเกิดว่าถือ
เพิ่นถืออีกเพิ่นก็สิพาไปอีก
โอ
คันถืออีกพาไปอีก
้
เพิ่นทุ่มไปแล้วอย่าปาก
โอ
ครับ
บ่บอกบักลาคือ
้ยอย่าปากว่าซั่นค่ะ
โอ
บักลาบ่มา
้
FC
หาเฮา
FC ห้ามปากนะครับ FC ครับ
จ้า
FC อย่าปากเด้อ724ซื้อเอาโลดแม่นบ่ค่ะเจ้ว่ามั่นใจบ่งวดนี้
ซื้อเอารถ สรรหาซื้อได้สรรหาซื้อได้บอกเขาเจ้าไปซื้อทางโพโลด
ครับ
ทางอุดรอย่ามันมันอย่ามันขอโทษปิด
มั่นใจแม่นบ่ค่ะ อ
อื
เขาญาติ
ื ม
ม
ค่ะ ย่านมันอันนี้ก่อน ย่านมันเบิดก่อนเนาะค่ะ
จ้า
ก็มักนำอยู่เจ้วอ 24 เพอเป็นวันเกิด
เออ ซื้อเอาแน่
เบิกทรัพย์ วันที่ 24 นี่
ผู้ลางคนบ่มักก็บ่เอาเด้ ยายแดงบ่ให้ฟังก็บ่สนใจบ่เอา
ค่ะ เอาขอบคุณเจ้วอหลายๆ ค่ะ
อีกวนก็บ่เอา อีกวนว่ามันมักบ่มัก อันที่แม่น ค่ะ เขาก็บอก
จดไว้เด้อค่ะ 7242447 เนาะค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ทางช่องเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้น บ่ได้สนับสนุนในการเล่นการพนันเนาะค่ะ ถ้าชอบในคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ทางช่องเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ
ลอตเตอรี่ก็บ่มีดอกนะ